ว่านะโมพร้อมกันทั้งพระทั้งโยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ขอโอกาสพระคุณเจ้า ทุกรูป ขอเจริญพรโยมชาวบ้านลำพาดคุ้มบ้านโนนตยาก็ดีคุ้มบ้านโนนแหวนก็ดีวัดโนนแหวน แล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูป ทั้งอาจารย์วิโรจน์ทั้ง ท่าน หลวงพี่ ปิญโย ทั้งพระ พระอะไรพระนนท์หรือ ทุกรูปพระอานนท์ ตอนนี้ใกล้จะเข้าพรรษาแล้ว โดยหน้าที่ของเจ้าคณะตำบล ก็ออกเยี่ยม ออกเยี่ยมยามถามข่าวสารทุกข์สุขดิบ ของชาวบ้านบ้างของพระบ้างในเขตปกครอง เพราะว่าการเตรียมตัว เตรียมใจกันเข้าพรรษา เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างอะไรบ้างก็ถ้าบางส่วนเจ้าคณะตำบลรู้ไว้บ้างหรือเจ้าคณะตำบลเข้าไปรับรู้ไปเยี่ยมยามถามข่าวมั่ง มันก็เป็นจรรยาบรรณที่ดีเป็นเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แล้วก็เป็นสายสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกัน เป็นสิ่งที่เราควรจะให้มีในสังคม ทั้งแม้แต่ทั้งฝ่ายบ้านฝ่ายวัดก็ดี มันตรงกับคำโครงการยุคใหม่ว่าวัดประชารัฐก็หมายถึงว่า ทั้งพระ ทั้งชาวบ้าน ทั้งหน่วยราชการก็มีผู้ใหญ่กำนันอบตเป็นต้นคำว่ารัฐนะนะ ให้ ให้ร่วมกัน พัฒนา ร่วมกันสร้าง ร่วมกันรักษา แล้วก็ร่วมกัน ปฏิบัติ ศาสนกิจในศาสนาต่อกัน ให้เป็นไปด้วยความสวยงามดีงามอะไรพวกนี้ ตรงนี้คือหลักการอยู่แล้ว หลักการ แต่ว่าโดยสาระ สาระของชีวิตปลีกย่อยเนี่ยมีเยอะเลยโยม สาระปลีกย่อยมีเยอะ บางคนก็ มีความศรัทธา เรื่องการเข้าวัดบางคนก็มีศรัทธาอยู่แต่ไม่สามารถจะเข้าวัดได้ก็มีเพราะงานเยอะ เพราะภาระเยอะ บางคนมีทั้งศรัทธามีทั้งโอโอกาสที่จะเข้าวัดฟังธรรมก็มี แต่ไม่สามารถปฏิบัติได้สะดวกเพราะมี เพราะมีสังคมต่างๆมาเกี่ยวพันที่จะต้องไป ร่วมกิจกรรมต่างๆ อันนั้นคือสาระของชีวิต แต่ว่าการ การปกครองเนี่ย คู่กับ คู่กับการบริหาร การปกครองคู่กับการบริหาร การปกครองคู่กับการบริหารเนี่ยมีทั้ง ทั้งฝ่ายวัด ทั้งฝ่ายพระก็มีทั้งระบบการปกครองและการบริหาร เหมือนกัน ทั้งฝ่ายบ้านเมืองก็เหมือนกันมีทั้งระบบการปกครองและฝ่ายบริหาร เหมือนกันเลยคือเป็นตัวบทกฎ กฎอันเดียวกัน มีตัวบทกฎอันเดียวกัน ที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจกันแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยกัน ถ้าทุกคน ไม่เข้าใจกันมันก็จะปฏิบัติกันไม่ถูก หรือปฏิบัติไปแล้วก็อาจจะเป็นการปฏิบัติใครปฏิบัติมันมันไม่ไม่ไม่ได้ปฏิบัติไปทางเดียวกัน ถ้าว่าต่างคนต่างปฏิบัติปุ๊บเนี่ยมันจะขัดกันปั๊บเลยถ้าว่าปฏิบัติไปทางเดียวกันปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ผลสำเร็จเนี่ย ได้ดีแล้วก็มีมีผลสำเร็จเนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จของสังคมความสำเร็จของครอบครัวความสำเร็จของศรัทธาการกุศลต่างๆถ้าว่าทำไปทางเดียวกันปฏิบัติไปทางเดียวกัน นะทีนี้พูดถึงระบบการปกครอง นะระบบการปกครองทั้งฝ่ายพระนี่ก็มีทั้ง เอาเริ่มเริ่มแต่เล็กๆขึ้นมาก่อนมีรักษาการ มีหัวหน้าที่พักสงฆ์ ตั้งแต่หัวหน้าที่พักสงฆ์ขึ้นมาก็คือวัดที่ไม่มีทะเบียนเขาเรียกหัวหน้าที่พักสงฆ์ หรือเขาเรียกง่ายๆว่าประธานที่พักสงฆ์ แต่วัดในดงแหวนเนี่ยมีทะเบียนแล้ว ถ้าจะก็เรียกว่าต้องถ้าถ้าสมมติว่าบ่มีเจ้าอาวาสก็เรียกว่ารักษาการเจ้าอาวาสแต่ตอนนี้มีเจ้าอาวาสอยู่แล้ว มีเจ้าอาวาสอยู่แล้วก็น่าจะมีผู้ช่วยเจ้าอาวาสอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ที่เราจะมีดุลพินิจว่าเราจะให้มัน สู่ระบบนี้ได้สมบูรณ์หรือไม่ที่ไม่สมบูรณ์ก็เพราะว่าความไม่พร้อมบางอย่างมันบ่มี เมื่อความพร้อมมันไม่มี ทุกอย่างมันก็เลยลงตัวยังไม่ได้ ก็ต้องรอกันไป นอกจากหัวหน้าที่พักสงฆ์แล้วก็มีรักษาการเจ้าวาดคือที่สำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์กับที่พักสงฆ์เนี่ยคนละอย่างได้โยมเด้อให้เข้าใจเด้ออย่างวัดเนินแหวนเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์ อ่าอย่างวัดที่บ่มีทะเบียนเนี่ย มีเขตเนี่ยมีใครวัดไหนบางบ่มีทะเบียนมีโนนดู นาดู บ่มีทะเบียนเนาะ อ่าเนี่ยเขาเรียกว่าที่พักสงฆ์เนี่ย อ่าที่พักสงฆ์อย่างโนนสแกเด้ บ่มีทะเบียนเนาะ มีไหม ถ้าบ่มีก็เป็นที่พักสงฆ์อย่างเงี้ย ทีนี้ เมื่อ ว่าด้วยการรักษาการแทนเจ้าวาดหรือเจ้าวาดขึ้นมาถึงระดับ เจ้าคณะตำบล นะเจ้าคณะตำบลก็จะมีเลขา มีผู้ช่วยเจ้าวาดมี ที่ปรึกษา มีรองเจ้าคณะตำบล เนี่ยมันมันเป็นระบบแบบคล้ายๆกันเลยกับทางบ้านเมือง แต่อาตมานี่ยังยังยังบ่มีทั้งรองยังบ่มีทั้งที่ปรึกษา เพราะว่าที่ปรึกษาของเจ้าคณะตำบลเนี่ย ต้องต้อง ต้องมีองค์ประกอบอันประกอบด้วยคือวัยวุฒิ คุณวุฒิอันสมควรถึงจะมาเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลได้ อ่าอย่างอย่างอาจารย์วิโรจน์เนี่ยคือทั้งด้านคุณวุฒิเนี่ยได้ วัยวุฒิก็ได้แต่ว่าทางด้าน พรรษาเนี่ยจะน้อยกว่าอาตมานิดนึงแต่ว่าทางด้านอายุการ อะไรพวกนี้สามารถเป็นเป็นอยู่ที่ดุลพินิจของอาตมาคือกันว่าจะให้ เป็นเป็นที่ปรึกษาหรือจะเป็นรองตำบล ตอนนี้อาตมามีแค่ผู้ช่วยผู้ช่วยเจ้าวาดคือพระอาจารย์จีวัฒน์ เลขาเจ้าคณะตำบลก็คืออาจารย์นพดลคือหลวงพี่โอที่เคยมาอยู่กับอาจารย์ อาจารย์วิโรจน์เมื่อก่อน ก็อยู่กับอาตมาก็เป็นเลขาชวนมาด้วยวันนี้เลยโบมาว่าติดงานพิมพ์เตรียมส่งพวกเอกสารสำนักงานพุทธเขาก็จะโบทันก็เลยไม่ได้ลงมาด้วย นี่คือพูดถึงระบบ ทีนี้ว่าด้วยอำนาจของเจ้าอาวาสเนี่ยมีโยม อำนาจของเจ้าอาวาสหรือใครที่เป็นรักษาการเจ้าอาวาสก็มีอำนาจเท่าเทียมกับเจ้าอาวาส แต่ถ้ามีเจ้าอาวาสอยู่แล้วก็ตั้งแต่งตั้งรักษาการบ่ได้ แล้วก็ที่หัวหน้าที่พักสงฆ์ รักษาการพวกนี้ก็มีอำนาจเท่าเทียมกับเจ้าอาวาสถ้าไม่มีเจ้าอาวาสอยู่วัดนั้นๆแต่ว่า ผู้ที่อยู่ในสิทธิและอำนาจตรงเนี้ยจะต้องดูแลวัดอย่างไร จะต้องดูแลวัด หนึ่งต้องดูแลรับผิดชอบวัดให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยเป็นต้นให้สะอาดมีระเบียบ ถ้าเป็นคนมีจินตนาการดีหน่อยก็จะมี มุมสงบมุมสวนหย่อมมี สวน อุทยานการศึกษาอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เจ้าอาวาสก็จะมีอุดมการณ์จะมีวิสัยทัศน์จะมี การพัฒนาวัดยังไง นั่นคือเป็นสิทธิ์ของเจ้าอาวาสทั้งหมด พระเณรในวัดทุกรูปจะต้องศึกษาเล่าเรียนอย่างเงี้ยเจ้าอาวาสสั่งก็ต้องเรียน เจ้าวาดบอกให้ไปเรียนก็ต้องเรียนเจ้าวาดบอกให้ มาร่วมกิจกรรมอย่างนี้นะวัดเราจะต้องมันจะได้เจริญสวดมนต์ทำวัดปฏิบัตินั่งสมาธิ สมมติว่าเจ้าวาดเขามีอุดมคติแบบนี้เขามีทัศนคติแบบนี้เขามีอุดมการณ์ที่อยากจะพัฒนาวัดแบบเนี้ย ลูกวัดที่อยู่ในบริเวณก็ต้องปฏิบัติตามแบบแผนของเจ้าอาวาส ทั้งหมดทุกลูก ถ้าถ้าไม่ปฏิบัติตามถ้ารู้ว่าโยมที่เข้ามาอาศัยอยู่ในวัดก็ตามจะเป็นไวยวัจกรจะเป็นมัคคทายกจะเป็นลูกศิษย์วัดก็แล้วแต่ถ้าประพฤติดีปฏิบัติชอบเจ้าอาวาสก็จะทำหน้าที่ส่งเสริม ส่งเสริมให้เรียนให้ได้มีโอกาสได้มีสิทธิ์มีตำแหน่งหรือมีอะไรต่างๆมีสิทธิ์อะไรต่างๆก็อยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าอาวาสเขามีสิทธิ์มีอำนาจพอ นี่หมายถึงว่าเจ้าอาวาสที่มีมีอำนาจการปกครองและการดูแลรักษาวัด เจ้าคณะตำบลล่ะเจ้าคณะตำบลนี่มีสิทธิ์กับการจัดการพระทั้งตำบล พระทั้งตำบลนี่ถ้าประพฤติปฏิบัติดี ทำยังไงก็ขึ้นอยู่กับกฎระเบียบที่เจ้าคณะตำบลตั้งขึ้นมาเช่นต้องมีการประชุมกันทุกเดือนนะหรือว่าสองสามเดือนประชุมกันครั้งหนึ่ง แล้วแต่ดุลพินิจหรืออุดมการณ์ของเจ้าคณะตำบลเขาจะจัดระเบียบให้พระในเขตตำบล หรือประชุมปีละสองครั้ง แล้วแต่เจ้าคณะตำบลนี่อันนี้หมายถึงว่าการบริหารและการปกครองแต่การปกครองเนี่ย เจ้าคณะตำบลต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณ แต่ยังไงอาตมานี่อาตมาจะใช้พระคุณมากกว่าพระเดช คืออาตมาก็บ่ค่อยบ่ค่อยอยากใช้ความรุนแรงโยม ส่วนมากจะใช้การพูดคุยกัน การพูดคุยแบบมนุษยสัมพันธ์น่ะมากกว่า ใครผิดใครถูกนี่เอามามาพูดคุยกัน ใครประพฤติถูกตามธรรมวินัยหรือไม่ ใครประพฤติผิดในธรรมวินัยอย่างไร จริงหรือไม่ยังไงก็ คุยกันถามกัน คุยกันถามกันสอบสวนไปจนกว่าว่าจะเห็นความเป็นจริงจนกว่าว่า พระรูปนั้นจะเกิดความสำนึกแล้วก็ยอมรับ นี่คือหน้าที่ของเจ้าคณะตำบล <coughs> แต่ว่า เจ้าคณะตำบลแต่ละเจ้าคณะตำบลแต่ละเขต เจ้าคณะตำบลแต่ละตำบลเนี่ย จะมีระบบก็คือกันนะโยมเจ้าคณะตำบลบางเขตเนี่ยเขาจะใช้พระเดชมากกว่าพระคุณ โยมโยมเข้าใจเขาว่าพระเดชพระคุณเนาะ เจ้าคณะตำบลบางเขตเนี่ยเขาจะใช้พระเดชมากกว่าพระคุณถ้ารู้ว่าพระรูปไหนประพฤติปฏิบัติบดีนี่ ไล่อย่างเดียวเลย ไล่อย่างเดียวไม่ไม่ฟังลมไม่แรงไม่ฟังเหตุฟังผลอะไรแล้วรู้ว่า รู้ว่าพฤติกรรมบดีปุ๊บเนี่ยเจ้าคณะตำบลเรียกเข้าหา เรียกไปหาไปพูดคุยแล้วก็ถ้าไม่ฟังในระยะหนึ่งครั้งสองครั้งเนี่ย เจ้าคณะตำบลก็จะไล่เลย บ่เกินสามครั้ง เจ้าคณะตำบลจะไล่ทันทีออกจากเขตพื้นที่ไปถ้าว่าภายในระยะครั้งหนึ่งสองครั้งก็แล้วแต่ไม่ฟังกันเลยไม่เชื่อกันเลยไม่เคารพสิทธิในการปกครองและการบริหารเจ้าคณะตำบลเนี่ย เจ้าคณะตำบลก็จะขับไล่ออกจากเขตไป ไปอยู่ที่อื่น นี่ เรียกว่าพระเดช ขึ้นอยู่กับเหตุผลว่าต้องมีการสอบสวนกันก่อนมีการสืบไต่สวนกันก่อนมีการสืบถูกสืบผิดก่อนว่าจริงอย่างที่เขาพูดกันไหม ถ้าไม่จริงก็เจ้าคณะตำบลก็จะให้ความเป็นธรรม ถ้าบางตำบลเนี่ยจะใช้พระเดชจะใช้พระคุณมากกว่าจะอารุ่มอร่วยออมชอมก็อยู่อย่างไงโยม โดยเฉพาะอาตมาเนี่ยอาตมาจะใช้พระพระคุณมากกว่า จะออมชอมพระมาก ถึง เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โยม ที่อื่นนี่ บางบางตำบลเนี่ยจะมีพระคุณเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้พระเดชซะ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางที่ คือไล่กับจับซึกโยมสองอย่างเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นบทที่แข็ง ที่เจ้าคณะตำบลเอามาเป็นบท บทบทแบบกฎเกณฑ์ที่แข็ง อ่าเป็นเป็นหลักยืนที่แข็งแล้วก็ใช้ตัดสินพระจับซึกกลับไล่ไปอยู่ที่อื่นจับซึกกลับไล่ไปอยู่ที่อื่น อันนี้พูดถึงที่อื่นนะแต่อาตมาไม่ไม่ไม่ได้ใช้ระบบนั้นอาตมาจะใช้ระบบแบบทั้งพระเดชพระคุณแต่ว่าส่วนไหนจะมากกว่ากันแค่นั้นเองแต่อาตมาเนี่ยบอกได้ว่าจะใช้พระคุณมากกว่า เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ เราต้องคุยกันแบบที่มนุษย์คุยกัน คุยกันคุยกันแล้วมันแบบประเภทฟังแล้วมันรู้เรื่องนะแล้วมันเข้าใจปัญหาชีวิตอ่ะ เพื่ออาตมาจะเป็นพระลักษณะอย่างนั้นพระถูกก็ดีพระผิดก็ดีก็คืออาตมาก็ต้องคุยกันก่อน โดยเฉพาะ อาตมาจะ อบรมพระว่าพระเราลองท่องสูตรให้อาจารย์ฟังซิว่า หลักสูตรพื้นฐานของพระ เริ่มต้น บทแรกเลย พระลองท่องให้อาจารย์ฟังสิ ถ้าท่องบ่ได้เนี่ย บ่เกิน บอกอีกบอกแล้วบอกแล้วบอกอีกบอกเกินสามครั้งอาจารย์ก็จะลงโทษอย่างอื่น พื้นฐานของพระที่จะเป็นที่อย่างศรัทธาของชาวบ้านให้เกิดขึ้นได้เนี่ย คือการสำรวม การสำรวมนี่ต้องเข้าใจว่าคืออย่างไง ทางกายคือต้องเรียบร้อยนะทางใจเนี่ยคือต้องสะอาดบริสุทธิ์มีเมตตามีความเสียสละ มีความเคารพมีความรัก มีความเทิดทูนมีสัมมาคารวะนี่คือทางใจ เรียกว่าสำรวมใจแล้ว สำรวมวาจาคือพระเราต้องต้องพูดเฉพาะคำที่พระควรพูด ระวังไม่ให้คำหยาบเกิดขึ้นไม่ให้มีความ ที่ทำให้สังคมแตกแยก อย่าพูดสิ่งนั้นสิ่งไหนที่มันทำให้สังคมแตกแยกพระเราอย่าพูดเด็ดขาด อย่างเงี้ยโยมเขาเรียกว่าสำรวมวาจา สิ่งไหนที่ทำให้สังคมบ้านเมืองเนี่ยสามัคคีปองดองรักใคร่กันเกิดคุณธรรมให้พระพูดเรื่องนั้นสิ่งนั้น
องค์ใดพระสมพุ ทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสัตว์ สาธุ ภาวนาดุจสรณะ คือพระ รัตนตรัย